ทำไมช่วงนี้เนี่ยตื่นมาผมก็ร่วง เข้าห้องน้ำผมก็ร่วง สางผมก็ร่วง ค่ะ ตอนนี้นะคะ พิงก็เป็นนักศึกษาอยู่ค่ะ ปี 3 แล้วนะคะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ กิจกรรมที่มหาลัยนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ พิงก็เป็นสายกิจกรรมสายลุยนะคะ ก็คือลุยกิจกรรมตั้งแต่เช้ายันดึกเลยค่ะ แล้วยิ่งช่วงนี้เนี่ยสอบด้วยทำให้พิงเนี่ยมีเวลาพักผ่อนน้อยมากๆเลยนะคะตีหนึ่งตีสองเนี่ยเผลอๆยังไม่นอนเลย จนรู้สึกกับตัวเองว่าทำไมช่วงนี้เนี่ยตื่นมาผมก็ร่วง เข้าห้องน้ำผมก็ร่วง สางผมก็ร่วง ก็เลยพยายามมองหาแชมพูหรือครีมนวดนะคะ ก็รู้สึกว่าเราใช้มาเยอะแล้วแล้วเราก็หมดเงินไปกับสิ่งนี้เยอะมากๆ ก็เลยลองหาอาหารเสริมนะคะ ที่รู้สึกว่าลองดูซิว่าจะดีไหม หรือว่าวิตามินอะไรก็ได้ที่มาบำรุงผมของเรานะคะ จนมาเจอตัวนี้ค่ะ verena 11X นะคะ เขามีวิตามินบำรุงผมถึง 11 ชนิดเลย ใช่ค่ะ ทุกคนฟังไม่ผิด 11 ชนิดเลยนะคะ พิงก็เลยลองกับตัวเองก่อนประมาณ 1 เดือนนะคะ หลังจากที่ผมหลุดร่วงเวลาสางนะคะ หรือว่าเวลาเข้าห้องน้ำเวลาสระผมเนี่ย พิงเองก็รู้สึกว่าผมหลุดร่วงน้อยลงมากๆเลยค่ะ ผมหนาขึ้นด้วย ก็คือดีหลายต่อมากๆ พิงก็เลยแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยที่ประสบปัญหาเดียวกับพิงเนี่ยลองใช้ แล้วเพื่อนๆก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าดีมากสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ประสบปัญหาเดียวกับพิงเนี่ย พิงก็อยากทุกคนนะคะ มองหาอาหารเสริมที่ช่วยบำรุงผมของเราค่ะ เพราะว่าครีมนวดกับยาสระผมเนี่ยอาจไม่เพียงพอนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ หันมาดูแลสุขภาพผมกันเยอะๆนะคะ